เอาละครับ เปิดมาก็ต้องสนุกสนานกันหน่อยละครับ มาเปิดคอนเสิร์ตแบบ private กันที่งานแต่งทั้งที สนุกเต็มที่แล้วครับ แต่ทุกคนนั่งนิ่งเชียว
จะเรียกมากไปกว่ามันไม่ดีไม่งาม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
นี่แหละครับ ภารกิจทำลายความมั่นใจในเมื่อเขาจัดให้เต็มที่แต่พวกเรานิ่งๆ เขาจะไปยังไงต่อ
หัวใจ ลง
ยังนิ่งกันอยู่อีก อ๋อเปล่า ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วพวกเธอเนี่ย
ใจเก็บรักษา
เฮ้ยเต็มที่
บ๊วยช่วยนะครับ แต่ทุกคนน่ะนั่งนิ่งเชียว
พี่บ๊วยคะ ฝากเชิญคุณแม่ทั้งบ้านมาเต้นหน่อยค่ะ
คุณป้ามาเต้น คุณแม่เต้นด้วยกันไหมคะ
เฮ้เฮ้ เฮ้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 
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้พี่บวยเต้นได้ปะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรัก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าดึงนะคะอย่าดึงค่ะอย่าดึง
มีจับ เอฟ ซี ด้วยแต่ เอฟ ซี ไม่อยู่
เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย ขอบคุณค่ะ
และเล่นจบเนี่ย เสียงตบมือไม่มีสักแอะเลย พวกแกเนี่ยใจร้าย
สำหรับงานโน้น
งานนี้
ก็เดี๋ยวจะให้สองศิลปินอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับขอฮาฮาเลยครับผม
คุณพอคุณพอกับคุณ
มด
นิดเออคุณมด
คุณมด คนละงานคนละงาน
ฮะ
คนคุณนิดนี่คือเมียคนที่แล้วเฮ้ยไม่ใช่
คุณมดขอโทษ
มด
คุณมด ก็ขอให้คุณมดกับคุณพอนะคะมีความสุขมากๆเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่เนาะ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองอันเท่าไหน
กระบอง ฮะ
กระบองอันเท่าไหน
เขาไม่กล้าเล่นนะครับ แต่ลุงก็พยายามเคลียร์
กระบองอันเท่านี้
นั่น
แฮ่ เอาอะไรวะ โอ้ยพอต่อเลยครับไม่เป็นไรครับต่อ
ก็วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะคะเอ่อคนไหนเพื่อนบ่าวสาวเอ่ยที่ให้เรามาเซอร์ไพรส์วันนี้
นี่เลยทุกคนทุกคนทุกคนเลยทุกคนเลย
ที่บอกว่า
อ่าต่อไปคุณหญิงครับคุณหญิงครับ
ไม่หญิงอาจจะอวยพรไม่เก่งเท่าวิวกัลยาณีหรือว่าพี่บ๊วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตอวยพรเป็นบทเพลงดีกว่า
ครับครับ อุ้ย
ที่วันนี้เราสองคนจะนำมาฝาก
ไอ
มา
เสียงเพราะมาก
เตรียมมานะคะ
เห็นว่าเป็นเพลงที่เจ้าสาวชอบ
ใช่
บ่าวสาวนั่งก่อนก็ได้นะคะฟังเพลง เนี่ย ใช่ว่า ขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน
เอา
คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เขาก็ตั้งใจร้องนะครับไอ้พวกเราล่ะ <laughs> ตั้งใจแกล้ง
เป็นตุ๊กตาคลายเหงาอยู่ห้องเช่ารอเธอโทรมา
หน้าตาแขกไม่ค่อยสบายใจแล้วครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยที่ถ้ามายืนอยู่กับเจ้าสาวนี่เจ้าบ่าวนึกว่ามาเสิร์ฟอาหารแล้วครับแฮ่
แฟนเก็บ แฟนเก็บ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอย
ดูแล้วเขาเริ่มงอนกันแล้วครับพวกแกยังจะร้องต่ออีกเหรอ
อ้อมแขนไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
เพลงเพราะเชียวแต่มันอาจจะผิดที่ผิดเวลาแล้วครับ
แอบมาหาเวลาใจเช้า
แม่เจ้าสาวนั่งเครียดแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เจ้าสาวสวยมาก
ทุกคนดูมีความสุขมากเลยขออีกหนึ่งบทเพลงครับผมสุดยอดเลยครับ
จริงป่ะ
จริงทุกคนเขาอาจจะแบบเก็บไว้ในใจอีกสักหนึ่งบทเพลงเนี่ยมาแล้ว
อุ้ยแต่จริงๆเราเตรียมมาแค่นี้อะพี่ใช่
หรอ
ใช่เพราะเขาอยากจะลงแล้วลองไม่ไหวแล้วแกก็เนี่ยนะ
โคตรเร็วในดวงใจ
โคตรเร็วในดวงใจก็มาไม่มีใครเร็วไปกว่าแกแล้วบ๊วย
เฮ้ย
ดูดูบิดูปะปุปะดาปาลาลาลาอูวีอูวี
ไม่มี ฮ่าดูทุกคนมีความสุขมากเลยครับผมเขาอาจจะแบบมีความสุขแล้วอั้นไว้อั้นไหม
อาหารออกหรือยังคะอาจจะหิว
เคยเคยไหม บางทีมันฮาฮาในอะฮาใน
ดาราล้อกันเล่น